ศิษย์เก่าเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องค่ะ ทุกคืนวันพุธเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ และดิฉันศิริลักษณ์รุ่งธนาวานิชศิษย์เก่ามนเรศวรรายงานตัวค่ะ ค่ะกับค่ำคืนวันนี้นะคะ วันที่ 1 ตุลาคม เริ่มต้นคืนแรกของเดือนกับข่าวนี้กันเลยค่ะ กับงาน 21 ปีเกษตรนเรศวรคืนถิ่นนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมศิษย์เก่าเกษตรนเรศวร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย เพื่อให้ศิษย์เก่านิสิตปัจจุบันได้เห็นว่า ตลอดเวลา 21 ปีที่ผ่านมานะคะ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดการเรียนการสอน และสรรสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้นำความรู้ความสามารถที่ได้ศึกษาเล่าเรียนไปพัฒนาสู่ชุมชนค่ะ โดยกิจกรรมในวันดังกล่าวนะคะ ก็จะมีพิธีไหว้ครู และงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ค่ะ ซึ่งงานเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2557 นะคะ ณ อาคารขวัญเมืองมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สำหรับศิษย์เก่าคณะเกษตรท่านใดนะคะ ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของชมรมศิษย์เก่าเกษตรนเรศวร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทยตอนนี้ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากกิจกรรม 21 ปีเกษตรนเรศวรคืนถิ่นจบไปแล้วนะคะ ก็มาต่อกับงานย้อนรอยร้อยลัดดวงใจ สายใยศึกษา เรือแจวคืนท่า ลูกสีฟ้าคืนถิ่นค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นโดยศูนย์ประสานงานเครือข่ายศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก และมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เพื่อให้ศิษย์เก่านะคะได้ร่วมย้อนรอยในคอนเซปต์ที่ว่า เยือนถิ่นเก่าเล่าความหลัง นั่งรถรางชมเมืองพิษ มุทิตาจิตคณาจารย์ สืบสานสัมพันธ์น้องพี่ ราตรีสีฟ้า ศึกษารวมใจ ยิ่งใหญ่นิรันดรค่ะ โดยการจัดงานในปีนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคม ณ โรงเรียนมัธยมสาธิตมนเรศวร หรือว่ามน.สวนสนามบินเดิมของเราเองนะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยก็จะจัดงานที่โรงแรมเมฟลาเวอร์ค่ะ และสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ทางรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ได้รับเกียรติจากนายอำนวยศรีนาค ผู้ประสานงานเครือข่ายค่ะ มาพูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม นายอำนวยศรีนาคนะครับศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ เอกเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับจบการศึกษา ปีการศึกษา 2537 ครับ ก็ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านซัมบ้อจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนและก็ สร้างเครือข่ายอันที่จริงเครือข่ายเนี่ยสร้างมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นในระดับ การสร้างเครือข่ายตั้งแต่ใช้ โทรศัพท์มือถือประสานงานกัน จนปัจจุบันเนี่ยในยุค โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ใช้ ตรงเนี้ยนะครับประสานงานจัดตั้งกลุ่ม ผ่านสื่อต่างๆ แล้วก็จัดเป็นกลุ่ม และเมื่อเป็นกลุ่มแล้วก็มีการประสานงานเพื่อจัดงานเป็นลักษณะว่ารำลึก ความหลังจัดเป็นงานศิษย์เก่าสัมพันธ์อะไรเงี้ยทำกึ่งๆ ไม่เป็นรูปแบบทำในระดับรุ่น ของคณะมาก่อน พอเป็นรุ่นเป็นอะไรก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องต่างรุ่นเข้ามาร่วมงาน ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราทำไมไม่จัดเป็น งานภาพรวมของคณะ เดิมนั้นเนี่ยงานศิษย์เก่าสัมพันธ์ในรูปแบบของคณะศึกษาศาสตร์ ครับเริ่มมาจากตั้งแต่ที่เป็นมศวพิษโลก มาเป็นมนเรศวรก็จะจัดชื่อว่างาน เรือแจวคืนท่าลูกสีฟ้าคืนถิ่น จะจัดตอนที่ พี่ๆไปทำงานแล้วกลับมารับปริญญา คืนก่อนที่จะ รับพระราชทานปริญญาก็จะจัดงานนี้ขึ้นมา ก็น้องๆกับพี่ที่จบไปแล้ว พี่ๆที่ไปฝึกสอนก็ย้อนกลับมาช่วยกันจัดงาน แล้วก็สานสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ อะไรหลากหลายเกิดขึ้นนะครับ พอจบการศึกษาไปแล้ว ไอ้คำว่าเรือแจวเนี่ยก็ยังมีอยู่งานเรือแจว แต่ว่าพวกนิสิตเก่าศิษย์เก่าที่จบไปมีงานทำต่างๆ แล้วก็ยัง หลังจากใช้สื่อเข้าหากันก็อยากจะจัดขึ้นมา แล้วทำยังไงงานเรือแจวก็ยังมีอยู่ เราเพิ่มคำว่าย้อนรอยเรือแจวขึ้นมานะครับ ก็จัดปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วครับที่กำหนดจัดขึ้นจะจัดขึ้นที่ วันที่ 25 ตุลาคมนะครับที่โรงแรมเมพาวเวอร์ พอจัดที่โรงแรมเมพาวเวอร์เนี่ย ก็สถานที่จัดงานปีนี้มันอยู่ใกล้ๆกับมศวพิษโลกเดิม ซึ่งปัจจุบันเป็นสาธิตของพี่บุญสงครามบ้าง เป็นสาธิตมนบ้าง ซึ่งเป็น สถานที่ที่ ศิษย์เก่าทั้งหลายเนี่ย ยัง หลับตายังนึกภาพสมัยตอนที่ตัวเองมาเรียน ใช้เวลาอยู่ตรงนั้น ตอนเรียนป.ตรีเนี่ยก็อยู่สองส่วนเนาะส่วนหนองอ้อก็อยู่ ส่วนที่เป็นมหนองอ้อก็อยู่ส่วนที่เป็นส่วนสนามบิน ก็อยู่ความผูกพันไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนสโมสรนิสิตหอพักสถานที่ทานอาหารแคนทีน สนามกีฬาอะไรก็นึกภาพก็ยังเห็นอยู่ ก็ใช้ คอนเซปต์ของงานว่า เยือนถิ่นเก่าเล่าความหลังอันนี้คือจะไปดูพื้นที่เก่าๆที่เคยอยู่ เยือนถิ่นเก่าเล่าความหลัง แล้วก็นั่งรถรางชมเมืองพิษ มุทิตาจิต คณาจารย์สืบสานสัมพันธ์น้องพี่ แล้วก็ ราตรีสีฟ้าอะไรประมาณนี้ก็เป็นเหมือนกับ แนวงานของสุปสรนิดนึง <laughs> มีคนแซวบอกว่า เหมือนกับสุปสรจัดงานกีฬาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไอเดียที่ ประมวลแล้วก็น่าจะเก็บเอาอยู่อ่ะก็เป็นการระลึกความหลังของ บรรดาพวกศิษย์เก่าแต่ว่าก็คำว่า สืบมุทิตาจิตคณาจารย์และก็สืบสานสัมพันธ์น้องพี่ก็คือจะประสานกับทาง กองกิจการนิสิตของคณะ ว่าอยากจะให้ประสานเอารุ่นน้องมาร่วมด้วยรุ่นน้องที่เป็นศิษย์ปัจจุบันเนี่ย ก็ได้รับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก็น่าจะลงตัวที่ว่าวันนั้นอาจจะมี แสดงมุทิตาจิตบายศรีสู่ขวัญอะไรกับพวกคณาจารย์เดิมๆที่เคยสอนอาจจะเกษียณไปแล้วบ้างแต่ว่าก็ยังอยู่ในแวดวงแต่ ก็พยายามให้ทางคณะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อทำหนังสือเชิญมาเพื่อรับการมุทิตาจิตจาก เพื่อนพี่น้องชาวศึกษาศาสตร์กัน ครับก็ตอนนี้ก็กำลังเร่งประสานงานนะครับเพื่อให้ทราบจำนวน เพื่อจะได้กำหนดว่าจะ วางแผนอะไรเกี่ยวกับในงานช่วงกลางวันช่วงเย็นอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานที่ เนื่องจากว่า คนดำเนินงานขับเคลื่อนต่างๆก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็ต้องอาศัยสื่อ ต้องขยันประสานงานบ่อยๆครับผม ก็ฝากไปยังเพื่อนพี่น้องศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ม.นเรศวรหรือ ที่จบในนามของมศวพิษโลกนะครับที่จบการศึกษาไปแล้วไม่ว่าจะ อยู่ในฐานะตำแหน่งอะไรยังไงนั้นในวันนั้นขอให้ถอดตำแหน่งหัวโขนอะไรออกให้หมดแล้วก็ ย้อนกลับมานะครับสร้างสัมพันธ์น้องพี่ให้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นการย้อนรอยเรือแจวนะครับมาสร้าง เครือข่าย ไม่เท่าที่ผ่านมาเครือข่ายในโลกเสมือนจริงในสื่อโซเชียลมันก็ไม่เหมือนกับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันวันที่25นะครับก็ตาม step นี้นะครับ เยือนถิ่นเก่าเล่าความหลังนะครับ นั่งรถรางชมเมืองพิษมุทจะจิตคณาจารย์สืบสานสัมพันธ์น้องพี่ แล้วราตรีสีฟ้านะครับมาช่วงไหนถ้าเป็นไปได้อยากให้มาทั้ง4ช่วงก็ขอเชิญชวนนะครับ มีอะไรก็เข้าไปดูรายละเอียดในกลุ่ม Facebook ของไม่ว่าจะเป็น Facebook ของคณะศึกษาศาสตร์ศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์หรือ Facebook ในส่วนที่ทำไว้เป็นหน้าของคณะศึกษาศาสตร์เลยครับ
สำหรับศิษย์เก่าท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-201-8481 ได้เลยค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือกิจกรรมศิษย์เก่าสัมพันธ์ดีๆนะคะ ที่ทางรายการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นสื่อกลางในการส่งต่อข้อมูลข่าวสารนี้ไปยังพี่น้องศิษย์เก่าทุกท่านนะคะ ส่วนอีกข่าวที่น่าสนใจค่ะสำหรับศิษย์เก่ากยศนะคะ ตอนนี้ทางกยศเปิดรับสมัครศิษย์เก่าผู้กู้ยืมเงินกองทุนนะคะ เข้ารับการคัดเลือกให้เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 โดยคุณสมบัติของผู้สมัครก็จะต้องมีดังต่อไปนี้นะคะ ต้องเป็นศิษย์เก่ากองทุน ต้องเป็นผู้ที่มีประวัติการชำระเงินคืนกองทุน ตามกำหนดเวลาอย่างต่อเนื่อง ต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และเป็นผู้ที่มีจิตสำนึก รู้คุณค่าของเงินกองทุน เป็นคนดีมีความเสียสละ ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคม มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน หรือสาธารณชนค่ะ ตอนนี้ศิษย์เก่ากยศนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ และส่งใบสมัครได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ หรือที่กองกิจการนิสิตค่ะ เพราะสถานศึกษานะคะจะต้องเป็นผู้รับรองผู้สมัครค่ะ หมดเขตรับสมัครวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นศิษย์เก่ากยศทุกท่านนะคะ จะต้องส่งใบสมัครมาที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ หรือกองกิจการนิสิตโดยด่วนเลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ ที่ www.nualumni.nu.ac.th ค่ะ และสุดท้ายนะคะกับกิจกรรม Light Basket ค่ะ เพื่อหาเงินเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งในคืนนี้ค่ะเราก็จะมาแจ้งให้ผู้ใจบุญทุกท่านได้ทราบว่า เราจะเดินทางไปจัดกิจกรรมกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ต้องเลื่อนกำหนดการจากเดิมจากวันที่ 10 11 ตุลาคมนะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆได้ปิดเทอมกันไปแล้วนะคะ และหากมีความแน่นอนของกำหนดการว่าจะเป็นวันไหนอย่างไรนะคะ ทางรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็จะรีบมาแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบทันทีค่ะ แต่ตอนนี้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคสมทบทุนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโอนเงินไปได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชีนางสาวศิริลักษณ์รุ่งธนวานิชเลขที่บัญชีนะคะ 857-0-31803-0 ค่ะ พูดถึงเรื่องปากท้องก็นึกขึ้นมาได้นะคะว่า คืนนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ฟังก่อนนอนค่ะ ตอนนี้คุณผู้ฟังท่านใดมีอาการท้องร้องขึ้นมาบ้างคะ ถ้างั้นนะคะก่อนที่จะไปหาของมารับประทานเนี่ยมาฟังกันก่อนว่าอาหารต้องห้ามขณะท้องว่างนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกล้วยค่ะ กล้วยอุดมไปด้วยธาตุแมกนีเซียมนะคะ การรับประทานกล้วยเนี่ยขณะท้องว่างก็จะทำให้ปริมาณธาตุแมกนีเซียมในเลือดสูงขึ้นทำให้สูญเสียสัดส่วนของแคลเซียมและแมกนีเซียมไปค่ะ จะเป็นการยับยั้งการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ 2. กระเทียม การกินกระเทียมขณะท้องว่างนะคะ จะทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารได้รับการกระตุ้นทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบอย่างรุนแรงค่ะ 3. ผัก การกินผักอย่างเดียวขณะท้องว่างนะคะ ก็จะทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติ นอกจากนั้นยังไม่ควรอาบน้ำและออกกำลังกายด้วยเช่นกันค่ะ เพราะการอาบน้ำและการออกกำลังกายในขณะที่ท้องว่างเนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดลดต่ำลงนะคะ อาจทำให้เกิดอาการช็อกได้ค่ะ 4. นมและนมถั่วเหลืองนะคะ แม้ว่านมถั่วเหลืองจะอุดมไปด้วยโปรตีน แต่จะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อกระเพาะอาหารมีสารอาหารประเภทแป้งอยู่ด้วยค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรกินนมหรือนมถั่วเหลืองขณะท้องว่างนะคะ 5. น้ำตาลหรืออาหารหวานค่ะ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสหวานหรือน้ำตาลนะคะ เช่น น้ำอัดลม ช็อกโกแลต เพราะหากรับประทานขณะท้องว่างก็จะทำให้โปรตีนรวมตัวกับน้ำตาล ส่งผลต่อการดูดซึมโปรตีนทุกชนิด และลดสมรรถภาพการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดและไตค่ะ 6. ชาที่แก่เกินไปนะคะ ชาทำให้กรดเกลือในน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเจือจาง ส่งผลให้การทำงานของระบบย่อยอาหารลดลง และเกิดอาการใจสั่น เวียนศีรษะ มือเท้าไม่มีแรงจิตใจไม่สงบค่ะ และ 7 ลูกพลับค่ะ ไม่ควรรับประทานลูกพลับในขณะที่ท้องว่าง เพราะกระเพาะอาหารจะหลั่งกรดเกลือออกมามาก หากไปรวมตัวกับยาง และสารแขวนลอยในลูกพลับแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกคลื่นไส้ และเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออาหารต้องห้ามที่ไม่ควรกินตอนท้องว่างนะคะ เป็นห่วงคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลดีๆนะคะ ที่เราได้นำมาแบ่งปันกันในคืนนี้ค่ะ เอาละค่ะ เวลาของรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ได้หมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะฟังศิษย์เก่าเล่าเรื่องเนี่ยก็สามารถกลับมาพบเราได้นะคะ ทุกคืนวันพุธเวลา 2 ทุ่มนะคะ ที่นี่ FM 107.25 MHz ค่ะ หรือจะฟังออนไลน์สดๆได้ที่ www.nufmradio.com ค่ะ หรือสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ศิษย์เก่าแล้วก็ผู้สนใจนะคะ นอกจากการติดตามได้ทางศิษย์เก่าเล่าเรื่องแล้วก็สามารถติดตามกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์หรือที่แฟนเพจกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ